ผมได้สร้างเกมครั้งแรกในชีวิตโดยที่ผมเขียน C# ไม่เป็นไม่รู้ว่า Unity คืออะไร แต่วันนี้เกมนั้นได้ถูกปล่อยลง Play Store แล้วครับ ตอนที่คุณดูอยู่นี้ก็น่าจะปล่อยลง App Store ของ iOS แล้วด้วย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นจากศูนย์จนกลายเป็นเกมที่คนเล่นได้จริง ๆ นะครับ ผมบอกเลยว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คิดเลย สวัสดีครับ ผมชื่อมดดี้นะครับและนี่ก็คือเกมมือถือเกมแรกที่ผมสร้างเอง ผมเริ่มจากศูนย์เลยครับ ไม่มีประสบการณ์การทำเกมมาก่อน ไม่เคยเขียน C# เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มหาข้อมูลก่อนเลยว่าจะใช้ Engine อะไรดีในการสร้างเกมตอนนั้นลังเลระหว่าง
ตอน
Godot กับ Unity ครับ Godot เนี่ยมันใช้ภาษาที่คล้าย
คือ
Python เขียน ส่วน Unity ใช้ C# เว้ย แต่ผมอะพอเป็น Python อยู่ไง ก็เลยเอ้ยหรือจะไป Godot ดี แต่สุดท้ายก็เลือก Unity ครับ เพราะว่าแม้ว่ามันจะดูซับซ้อนกว่าใช่ไหมแต่มันก็มี tutorial เต็มไปหมดเลยฮะ ก็เลยโหลดมาเปิดเลยครับ ตุ้ม โอ้โห ช่วงวัน 2 วันแรกเนี่ยผมใช้เวลาไปกับการดู tutorial ในออนไลน์นะครับ มีแบบเป็นคอร์สสอนเลยผมก็ไปนั่งดูเลยทำตามเขาเลยฮะในช่วงแรกก็ได้เกมออกมาจริง
ซึ่ง
ๆ นะครับ ที่ดูพอจะเล่นได้เลยนะ เฮ้ย ตอนนั้นรู้สึกแบบ เฮ้ยทำได้แล้วว่ะ การดีไซน์ตอนนั้นนะครับ ก็คือให้ตัวละครเนี่ยวิ่งไปในแนวแกน Z อย่างเดียว วิ่งไปเรื่อยๆเลย แล้วก็มีแค่แบบมันขยับซ้ายขยับขวาเว้ย ไอ้เรื่องอุปสรรคเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่เจ๋งมากก็คือมันจะรู้กันได้ยังไงว่ามันถูกชนแล้วใช่ปะมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า on trigger enter นะครับ หรือว่าการเช็ค collider หรือพูดง่ายๆก็คือ hitbox นั่นแหละภาษาเกมวัยรุ่นใช่ไหมเป็นตัวเช็คเลยฮะว่าเฮ้ยโดนชนหรือยัง ถ้าชนปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถเขียนโค้ดแทรกไปได้เว้ยว่าจะให้ทำอะไรหลังจากที่มันชนใช่ไหมถ้าตัวละครเราวิ่งไปชนอุปสรรคเมื่อไหร่ก็ให้มันลดพลังชีวิตหนึ่งอะไรประมาณนี้แหละ ที่สำคัญก็คือการใส่แอนิเมชันลงไปในตัวละครเว้ยผมพบว่ามันเป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งเลย เวลาเราชนเนี่ยต้องให้มันสะดุดใช่ไหมเราก็ต้องใส่แอนิเมชันให้มันสะดุด หรือตอนเราตายไงให้แบบวิ่งชนเอื้อแล้วล้มไปเลย ซึ่งตรงนี้ก็ต้องเป็นแอนิเมชันบวกกับ coding ส่วนตัวละครหลักเนี่ยผมใช้ตัวละครจาก Mixamo นะครับตัวนั้นก็คือเป็นโมเดลฟรีมีแอนิเมชันฟรีอยู่ในนั้นนะครับซึ่งผมก็สามารถ Import เข้ามาใช้ได้เลยนะครับไอเกมวิ่งเนี่ยมันก็ต้องมีการเก็บเหรียญเว้ยผมก็เลยเพิ่มเหรียญเข้ามานะครับตอนนั้นก็คือยังทำลาย texture อะไรพวกนี้ยังไม่เป็นเลยนะครับผมไปเอาเหรียญ10 บาทมาใส่เป็นเหรียญนะครับ <laughs> แต่ก็ได้อยู่นะ น่ารักดีนะครับ ทีนี้ผมก็เลยทำการ port เกมนะครับ จากในคอมพิวเตอร์ลองเอามาเล่นบนโทรศัพท์เป็นครั้งแรกนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นคือ มันไม่เป็นอย่างที่คิดครับ คือพอมัน port มาลงในโทรศัพท์ใช่ไหมทุกคน มัน lag แบบ lag เล่นไม่ได้อะคือ 10 fps อะครับ หรือ 5 fps นี่แหละคือมันโคตรกระตุกนะครับไว้นั่งเครียดอยู่ในเครียดเป็นวันนะครับผมก็เลยต้องไปทำความเข้าใจเรื่องของ draw call เพิ่มครับ draw call คืออะไร draw call ก็คือจำนวนครั้งที่ CPU สั่งให้ GPU วาดภาพนะครับ ซึ่งตัวเกมตอนแรกเนี่ย draw call มันสูงมาก มันทำให้เกมมัน lag ฮะเมื่อไปอยู่ในโทรศัพท์ ก็ต้อง optimize กันยกใหญ่และมีหลาย ๆ โมเดลในเกมเนี่ยมันละเอียดสูงเกินไปครับทำให้มัน lag อีก แล้วก็มีการใช้เทคนิคต่าง ๆ อย่างเช่น GPU instancing ผมเอามาใช้ตรงเหรียญครับ
ผม
เหรียญในฉากเนี่ยมันซ้ำกันเยอะมากแทนที่เราจะให้ CPU อ่ะสั่งวาดเหรียญ10 รอบใช่ไหมเรารวมเหรียญ10 รอบนั้นนะครับเป็นอันเดียวกันก่อนแล้วสั่ง GPU ไปทีเดียวเลยครับมันก็จะกลายเป็น1 draw call แทนที่จะเป็น10 draw call จนสุดท้ายผมก็สามารถเอามาเล่นบนโทรศัพท์ได้ครับโดยที่ไม่ lag เลยเว้ยแล้วต่อมานะครับผมก็ได้ทำการเปลี่ยนตัวละครเป็นตัวผมเองนะครับก็คือตัวมดดี้นะ เกมผมมันก็ดูใช้ได้แล้วแต่ผมรู้สึกว่าเกมตอนนี้มันมีอุปสรรคที่มันดูนิ่งไปหมดนะครับผมก็เลยคิดว่าหรือว่าจะเพิ่มสิ่งที่มันเคลื่อนที่ได้ เสือม้ากวางเข้ามานะครับให้มันวิ่งสวนมาเลยนะตอนแรกที่ผมเพิ่มเสือกับพวกสัตว์พวกนี้เข้ามาในเกม มันวิ่งทะลุทุกอย่างเลยไปทุกคน <laughs> ลองคิดสภาพดูเสือวิ่งทะลุต้นไม้ใช่ไหมแก้ปัญหาไงดีครับ ใช่ครับผมต้องเขียนให้มันวิ่งหลบอุปสรรคด้วย เวลามันวิ่งเจอหินใช่ไหมมันกระโดดข้ามหินมาซึ่งตรงนั้นก็เสียเวลาไปอีกประมาณครึ่งวันนะครับเพื่อให้สัตว์ตัวหนึ่งเนี่ยมันกระโดดข้ามอุปสรรคได้คือแบบ โอ้ใช่ครับทุกคน ต่อมาผมก็ได้ทำไอเทมลงไปในเกม
ไอเทมหลักๆก็มีแม่เหล็กดาวรองเท้ากระโดดสูงหัวใจกระสุนปีกเก็บแล้วบินได้
ผมก็ได้ดีไซน์ map ใหม่ขึ้นมานะครับเพราะไอ้ map เก่าที่ผมใช้เล่นอยู่มัน lag เกินไปนะครับ หลังจากที่เกมมันพอจะเล่นได้แล้วดูมี map ดูมีอะไรนะครับผมจำได้ผมแบบขึ้นไลฟ์โชว์ได้แล้วตอนนั้นนะเป็นไลฟ์ในต่อนะครับคือแบบมี map เดียวแล้วก็แบบว่าเล่นกระโดดไปกระโดดมาโอ้รู้สึกภูมิใจมากว่าแบบเอ้ยมันเล่นโทรศัพท์ได้แล้วแต่ภาพมันห่วยแตกมากเลยคือมันมีหลายเทคนิคมากเลยครับการที่จะทำให้ scene มันสวยขึ้นโดยที่มันไม่ได้กินทรัพยากร
ผมเลยอยากจะเสนอการ bake lightmap ครับนั่นคือการสร้างเงาครับไว้ใน texture เลยเว้ยโดยที่ไม่ต้องประมวลผลเงาแบบ real time ครับเราใส่เงาไว้ใน texture เลย
แต่ข้อเสียมันก็คือวัตถุนั้นๆที่ใช้ bake lightmap เนี่ยมันต้องอยู่กับที่ครับซึ่งใช้ไม่ได้เกมผมครับเพราะเกมผมมันเป็นเกมวิ่งฉากมันเคลื่อนที่อะไรตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับก็นั่นแหละครับ และในตอนนี้เกมก็เล่นได้แล้วนะครับ มันเล่นได้แล้วครับทุกคน แต่ว่าคือกดเข้ามาปุ๊บแล้วมันเล่นเลยนะ มันไม่มีปุ่ม pause ไม่มีปุ่มเมนูไม่มีอะไรเลย คือเข้ามาแล้วคือเล่นเลยครับ ผมก็เลยต้องไปดีไซน์นะครับ การทำเขาเรียกปุ่มสตาร์ทเกมเว้ยปุ่ม pause เกมก่อนจะเข้าเกมเนี่ยมันควรจะแบบให้ทำอะไรสักนิดก่อนแล้วค่อยกดเริ่มนะครับ ซึ่งตอนนั้นอ่ะผมก็เลยคิดว่างั้นเริ่มทำไปพร้อมกับการทำเซิร์ฟเวอร์ครับ ใช่ เพราะเกมเนี่ยเป็นเกมกึ่งออนไลน์นะอย่างน้อยมีฐานข้อมูลแบบมีผู้เล่นหลายคนเชื่อมต่อกันได้นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย <sighs> ก็เสียเวลาไปอีกประมาณชาติกว่าๆนะครับในการศึกษาระบบ Firebase นะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเลือกใช้นะครับ Firebase แล้วก็ได้ทำการเพิ่ม map เข้ามาอีกประมาณ2 map นะครับรวมเป็น3 map นะครับตอนนั้นเนาะ มีน้องๆบอกกันมาในไลฟ์สดนะครับว่าพี่ผมขอให้มีตัวละครวิ่งไล่หน่อย ใช่ครับก็โหวตกันมาได้เป็นหมูเด้งนะครับก็เลยได้แหละฮะไปทำหมูเด้งมาได้ <laughs> แล้วก็หมูเด้งมาวิ่งไล่นะครับตอนเปิดเกม แต่ผมบอกเลยไอ้ฟีเจอร์หมูเด้งตอนหลังๆนี่คือไม่ได้ใช้แล้วคือเหมือนจะเอาออกแล้วนะครับต่อมานะครับหลังจากเกมที่แบบมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ผมก็เลยเริ่มไปศึกษาในศาสตร์ของเรื่องการใช้ particle effect ครับก็คือไอ้พวกระเบิดตุ้ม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 อะไรอย่างเงี้ยมีแสงไฟวูบวาบมีไฟชูชูชูตอนแรกคิดว่ามันจะยากนะครับแค่ไปหา asset ฟรีใน Asset Store ของ Unity เขามีไว้ให้นะครับก็สามารถใช้ได้เลยนะ
แต่ผมคิดว่าเกมเนี่ยมันควรจะมีอะไรมากกว่านี้ ก็เลยได้ไอเดียครับว่าอยากให้ตัวละครเนี่ยมันยิงทำลายอุปสรรคได้นะครับ โดยให้ตัวละครเนี่ยยิงปิ้ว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 ได้นะครับ พอกระสุนไปชนอุปสรรคก็ให้มันระเบิดตุ้มประมาณนี้แหละ พี่ผมว่ามันควรมีบอสในเกมแบบวิ่งไปแล้วแบบเจอบอสแล้วแบบสู้กับบอสได้
ลองดูดีกว่านะครับบอสตัวแรกที่ผมทำเลยนะครับก็ slime ครับสุ่มเกิดขึ้นมานะครับระหว่างวิ่งอยู่ใช่ปะให้มันสุ่มเกิดขึ้นมาเป็นแบบเป็นอีเวนต์เว้ยแล้วมี health bar ผมนึกถึงไอ้ Ender Dragon ใน Minecraft ครับที่แบบพอเข้าไปเจอผมว่ามีหลอดเลือดอะไรเงี้ยได้ไอเดียมาจากตรงนั้นเลยว่ะ
ต่อมาก็คือผมเปลี่ยนจากท้องฟ้าที่เป็นสีฟ้าอย่างเดียวเลยให้มันมีกลางวันกลางคืนได้ด้วยครับก็วิ่งไปเรื่อยๆก็อาจจะมืดแล้วกลับมาตอนเช้าอะไรแบบนี้ก็ปรับที่โค้ดดวงอาทิตย์นิดหน่อยครับ
อันต่อมาที่ผมจะเล่าก็คือการทำให้โลกมัน
การ
curve เว้ยตรงนี้ผมเสียเวลา2วันเต็มๆเลยผมจำได้ว่าแบบมันยากมากเลยทุกคนดูเป็น
มัน
detail เล็กๆที่ผมเสียเวลากับมัน2วันเต็มคือตอนแรกเกมผมมันจะเป็นเหมือนมันเรียบๆตรงๆใช่ไหมการจะทำให้โลกของเราโค้งเนี่ยต้องใช้
นะครับ
shader ครับทุกคน ถ้าน้องๆรู้จักพาราโบลาที่อยู่ในคณิตศาสตร์นะครับก็พอจะเข้าใจนะครับ
จาก y เท่ากับ x กำลัง2ใช่ไหมผมคำนวณระยะห่างของกล้องกับวัตถุนั้นๆนะครับมาใส่สมการ y เท่ากับ x กำลัง2ไว้เอามาใส่เป็น x นะสมมุติว่าห่างกัน5ใช่ไหมครับค่า y ที่ออกมาเนี่ยก็ควรจะเป็น25พูดง่ายก็คือให้มัน curve ลงไป25หน่วยหรือ curve ขึ้นไป25หน่วยหรือจะไปเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา25หน่วยก็ได้นะครับยิ่งวัตถุนั้นอยู่ห่างจากกล้องเท่าไหร่ก็ยิ่งโค้งมากนั่นเองนะครับเป็นเหมือนกราฟพาราโบลานั่นแหละประมาณนี้กระบวนการทั้งหมดต้องทำใน
โดย
shader graph นะครับก็เอา
แล้วก็
shader นั้นใส่ให้กับวัตถุทุกอันในฉากเลยครับมันดูวุ่นวายมากแต่มันก็เท่ครับ ต่อมาคือเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และทำยากมากๆครับทุกคนนั่นก็คือระบบการแต่งตัวเว้ยเนื่องจากเกมของผมเนี่ยไม่ได้ดีไซน์มาตั้งแต่เริ่มนะครับว่าจะมีระบบแต่งตัวตัวละครหลายๆตัวเนี่ยถูกเพิ่มเข้ามาแล้วแล้วก็ทำเสร็จแล้วแต่จะเพิ่มระบบแต่งตัวเข้ามาทีหลังเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นงานที่หินมากแต่ก็จะทำนะคือเท่าที่ผมไปดูมาเวลาจะทำระบบแต่งตัวครับมันต้องแยกชิ้นส่วนแขนหัวขาเวลาเราใส่เสื้อเนี่ยมันจะไม่มีผิวหนังอยู่ข้างในแต่ว่าผิวหนังอ่ะมันคือเสื้อเลยนึกออกปะแต่ตอนนี้เกมของผมมันไม่ทันแล้วมันทำมาแล้วนะครับแต่จะมีระบบแต่งตัวก็คือต้องเอาเสื้อเนี่ยใส่ไปบนผิวหนังเลยไม่ว่าจะเป็นผิวหนังทะลุเสื้อซึ่งตอนนี้ก็ยังมีอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับคือมันแก้ยากมากนะครับไอ้ตรงที่ยากเนี่ยคือเสื้อกับกางเกงครับเพราะว่ามันต้องยืดหดตามการขยับของร่างกายใช่ไหมมันต้องไปทำการ
ครับ
rig โมเดลใน Blender นะครับแต่ส่วนที่ง่ายก็มีนะครับอย่างเช่นหมวกปีกแล้วก็อาวุธที่ถือนะครับตรงเนี้ยมันติดไปกับร่างกายได้เลยมันไม่ต้องยืดหดฮะเลยไม่ต้องไป rig โมเดลใน Blender นะครับก็ถือว่าสบายไปนะครับ มันจะมีตอนหนึ่งสมมุติว่าเราเล่นไปเรื่อยๆใช่ไหมมันจะต้องเปลี่ยน biome ครับผมคิดอยู่ว่าจะเปลี่ยน biome ยังไงเปลี่ยน biome ก็คือเหมือนเราวิ่งอยู่ในทะเลทรายใช่ไหมแล้วก็จะไปวิ่งในเมืองแล้วก็ไปวิ่งในป่าเนี่ยไอฉากการเปลี่ยน biome ตรงเนี้ยครับผมจะดีไซน์ยังไงดีคุณรู้ไหมผมคิดเลยเฮ้ยเหลือให้มันวิ่งผ่านแบบว่าบินผ่านรูหนอนไปเลยตอนแรกเนี่ยไอเดียดีมากเลยแล้วคุณรู้ไหมครับว่าผมทำไงผมทำการเอาคลิปอะครับคลิปรูหนอนอะมาเล่นบนหน้าจอครับเหมือนกับว่า
มันทะลุมิติไปแล้วนะ
บนคอมพิวเตอร์มันใช้ได้ดีเลยครับมันโอเคมันสวยมากเลยในคอมนะครับแต่ว่าพอไปใช้โทรศัพท์อะเหมือนคลิปมันห่วยครับทุกคนมันกระตุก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 ทั้งที่ในคอมมันไม่มีปัญหาอะไร
มันเล่น
ก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีการครับมาใช้ shader graph แทนครับ ลาก node ต่อ node อะไรเงี้ยแต่ว่ามันทำออกมาแล้วมันดูไม่เหมือนรูหนอนที่ผมคิดเลยแต่มันก็โอเคพอใช้ได้แล้วก็ ได้อยู่แหละ ก็เลยใช้เป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนตัวพายุอะครับแล้วก็หมุนหมุนแบบเป็นรูหนอนวนๆไปแบบให้มันหมุนให้มันพอได้อยู่นะครับ มันจะมีบอสตัวหนึ่งเป็นบอส UFO นะครับ ที่ผมดีไซน์ให้พอมันออกมาเนี่ยพื้นเป็นลาวาหมดวิ่งไม่ได้
คือ
แล้วก็ให้กระโดดแบบกระโดด parkour บนแท่นๆไปนะครับ ซึ่งไอ้บริเวณพื้นนี่แหละคือสิ่งที่ผมอยากจะเล่ามากคือผมใช้ shader graph ครับในการทำลาวานั่นเอง อธิบายง่ายๆก็คือผมเอาตัว node Voronoi นะครับมันจะเป็นเหมือนตะปุ่มตะป่ำแบบนี้นะฮะแล้วก็ให้มันขยับไปเรื่อยๆเลยไม่มีที่สิ้นสุดนะครับโดยการใส่ node เวลาเข้าไปกับ node Voronoi นะครับแล้วก็ใส่สีเข้าไป แล้วก็เอา shader นะครับใส่ลงไปใน plane หรือว่าแผ่นกระดาษสี่เหลี่ยมเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเฉยๆนะครับแล้วก็ให้มันวิ่งติดไปกับตัว player ของเรานะครับมันก็จะดูเป็นเหมือนกับว่าพื้นเป็นลาวาแต่จริงๆแล้วมันเป็นแค่แผ่นสี่เหลี่ยมที่ติดกับ shader ลาวาเท่านั้นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็ถึงการปรับปรุงภาพให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะผมยังรู้สึกไม่พอใจกับภาพในตอนนี้นะฮะก็เลยทำการเพิ่มสิ่งที่เรียกว่า post processing ครับซึ่งตอนแรกผมปิดไปเพราะมัน lag ใน post processing เนี่ยมันก็จะมีเหมือนเป็นเอฟเฟกอะไรให้เลือกเต็มไปหมดเลยทำให้ภาพมืดลงบ้าง
นะ
แต่งสีบ้าง หรือ motion blur อะไรพวกนี้
บ้าง
แต่ตัวที่ผมชอบมากที่สุดก็คือ ambient occlusion แสงเงาอ่อนนุ่มหรือแสงเงาสิ่งแวดล้อมนี่แหละครับหรือตัวย่อคือ
ครับ
AO รู้หลายคนน่าจะเคยเห็นแล้วนะไอตัวเนี้ยพอเปิดแล้วอะครับมันจะทำการเพิ่มแสงเงาอ่อนนุ่มมันทำให้เกมผมดูดีขึ้นเลยเว้ยจริง
นะ
แต่ว่าก็ต้องแลกมาด้วยความ lag นั่นเองนะครับ แต่จริงๆ มันก็แล้วแต่เครื่องนะ ผม test ใน Android รุ่นเก่าของผมอ่ะ มัน lag ครับ แต่ว่า test ใน iOS iPad มันไม่ lag เลยเว้ยลื่นมาก ก็เลยเพิ่ม option เนี่ยไว้ในการตั้งค่านะครับ ใครอยากปิดก็ปิด หรือใครอยากเปิดก็เปิดนะครับ แล้วแต่สะดวก และหัวข้อสุดท้ายที่ผมจะทำก็คือ การทำให้เกมมีหลายภาษาครับ เพิ่มภาษาอังกฤษและภาษาลาวนั่นเองนะครับ ซึ่งทำไม่ยากเลยนะครับ ทาง Unity เนี่ยเขามีแพ็กเกจ plug-in ไว้ให้อยู่แล้วเราก็แค่ใช้ได้เลยนะ ซึ่งผมลองใช้ดูแล้วมันไม่ยากเท่าไหร่นะครับ มันสามารถเปลี่ยนข้อความเทคเนี่ยเป็นภาษาที่เราต้องการได้เลยนะ หรือว่าจะเป็น UI เนี่ยให้เป็นภาษานั้นๆก็ได้นะครับ ก็สรุปคร่าวๆเกม ModdyRun เป็นเกมวิ่งหลบอุปสรรคยิงบอสแล้วก็สะสมไอเทมนะครับเอามาแต่งตัวให้เก่งขึ้นได้ ถ้าไอเทมมีเยอะก็สามารถขายทิ้งได้หรือว่าจะส่งไอเทมนั้นให้เพื่อนก็ได้นะครับ พอขายไอเทมเนี่ยเราก็จะได้เป็นเพชรมาซึ่งเพชรเนี่ยครับสามารถเอาไปจับจ่ายซื้อไอเทมที่ดีกว่าในร้านค้าได้นะครับทุกคน แล้วก็มีระบบ leaderboard นะครับดูได้ว่าเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยวิ่งกันไปได้กี่คะแนนแล้ว และที่สำคัญสามารถเยี่ยมชมได้ด้วย ดูได้ด้วยว่าคนอื่นแต่งตัวกันยังไงนะครับมีระบบ up skill เอยอะไรเอยนะก็ต้องให้เครดิตขอบคุณพี่ชายผมด้วยนะครับที่ช่วยออกแบบปรับปรุงและทดสอบเกมในหลาย
แล้วก็ต้อง
ๆ ส่วนเลยครับอยู่กันมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายนะครับ
ก็
Thanks to my brother ในหลาย ๆ สิ่งนะครับ โอเค เป็นว่าถ้าคุณสนใจเล่นเกม ModdyRun นะครับ สามารถดาวน์โหลดเล่นได้แล้ววันนี้นะครับ บน Play Store และ App Store นะครับผมโอ้
ModdyRun เขียนติดกันแบบไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ
ระหว่างถามก็มีคนถามมาหลังไมค์นะครับ ว่าสามารถเอาเกมไป stream เล่นโชว์อะไรอย่างงี้ได้ไหมครับตอบคือได้นะครับ มันเล่นฟรีโหลดฟรีนะครับ ก็จะขอบคุณมาก ๆ นะครับ เกมต่อไปเนี่ยอยากให้ผมทำเกมแนวไหนเกมอะไรสไตล์ไหนเนี่ยคอมเมนต์บอกได้เลย และถ้าคุณอยากเข้ามามีส่วนร่วมแบบใกล้ชิดนะครับ เข้ามาคุยกันได้ใน Discord เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ใต้คำอธิบายวิดีโอนะครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ